สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของคุณชินโยชิดะนะครับที่เป็นข่าวลือกันไปต่างๆนานาณขณะนี้นะครับว่าข้อเท็จจริงแล้วเรื่องจริงมันคืออะไรกันแน่นะครับ เนื่องจากเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับทางสโมสรคุโรเบะอควาแฟริสนะครับซึ่งได้ประกาศผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรว่าได้แยกทางกับชินโยชิดะนักวิเคราะห์และผู้ช่วยโค้ชของทีมที่ทำงานร่วมกันมา สอง ปี เพื่อให้โยชิดะไปทำหน้าที่เป็นสตาฟวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เพื่อลุยศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ พร้อมทั้งอวยพรให้ชินโยชิดะประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทยสำหรับชินโยชิดะมีดีกรีเป็นถึงนักวิเคราะห์สถิติชุดรองแชมป์เอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็นเรื่องยินดีนะครับสำหรับชาวไทยและก็วอลเลย์บอลหญิงไทยที่ได้นักวิเคราะห์ฝีมือดีมาช่วยพัฒนาทีม แต่หลังจากนั้นสิครับมันมีข่าวลือกันไปต่างๆนานานะครับเพราะว่าบางข่าวก็บอกว่าเราจะได้ผู้ช่วยโค้ชวอลเลย์บอลหญิงซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น บางข่าวก็บอกว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยยืนยัน ยังไม่มีสตาฟทีมชาติคนใหม่ที่เป็นกระแสในช่วงนี้คาดเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเพราะบุคคลที่เป็นข่าวเป็นผู้สอนโปรแกรมให้แก่เจ้าหน้าที่สถิติหรือทีมสเกลในเวอร์ชั่นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสับสนทำให้วันนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด คืนวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด ช่วงประมาณ สามทุ่มนะครับก็โค้ชแชมป์นะครับหรือคุณสมชายดอนพยอดก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะฮะเพื่อไขความกระจ่างไม่ให้เป็นข่าวลือไปต่างๆนานาสำหรับโค้ชแชมป์หรือสมชายดอนพยอดก็คือผู้จัดการวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสเกลก่อนที่จะมารับหน้าที่โค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมนครราชสีมาซึ่งสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็คว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกล่าสุดไปอย่างที่เราทราบกันดีนะครับก็ขอเกริ่นนิดนึงนะครับเพราะว่าลุงโจก็ได้ติดตามเพจ Facebook ของทางโค้ชแชมป์มาตลอดนะครับจริงๆแล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับโค้ชแชมป์หรือสมชายดอนไพยอดนะครับ เขาก็ได้ประกาศใน Facebook บอกว่าเปิดรับสมัครสเกลเพื่อฝึกงานทำงานกับทีมชาติหนึ่งอัตราย้ำนะครับบอกว่าเปิดรับสมัครเพื่อทำยาวนะครับ ไม่ได้เปิดอบรม คุณสมบัติเล่นวอลเลย์เป็นในวงเล็บหรือดูรู้เรื่องไหวพริบดีมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ที่เหลือเดี๋ยวมาฝึกเอาค่าตอบแทนปีแรกอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ลูกน้องที่ฝึกเมื่อปีที่แล้วปีนี้โกอินเตอร์รับเงินแสนกันทุกคน ไปจนไม่เหลือลูกน้องแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเอาจริงนะใครสนใจทักมาเลยก็เรื่องมันก็เงียบไปนะครับเกี่ยวกับ การรับสมัครของสเกลอะไรต่างๆซึ่งเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณสมชายได้แล้วหรืออะไรยังไงนะครับแต่หลังจากที่สโมสรคุโรเบะได้โพสต์เรื่องของคุณชินโยชิดะว่าจะมาช่วยทีมชาติไทยอาจจะเป็นเพราะ Google Translate <laughs> อาจจะทำให้ความหมายผิดเพี้ยนไปหรือเปล่าโค้ชแชมป์ก็เลยต้องออกมาไขความกระจ่างนะครับและก็ช่องลุงโจ Sports ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็จะช่วยไขความกระจ่างก็จะขออนุญาตนำข้อความของโค้ชแชมป์นะครับมาขยายให้พวกเราทราบความจริงโดยทั่วกันนะครับก็เริ่มจากโค้ชแชมป์ก็บอกสวัสดีครับ ก่อนที่จะใหญ่โตไปกว่านี้ ผมอยากจะขอชี้แจงทีเดียวตรงนี้นะครับ เรื่องผู้ช่วยโค้ชทีมคุโรเบะที่มีข่าวว่ามาร่วมทีมชาติไทย ทางโค้ชแชมป์ก็บอกว่า ผมรู้จักกับชินโยชิดะมาพอสมควร จากการเจอกันเวลาเข้าร่วมแข่งขันรายการต่างๆ รายการล่าสุดที่เจอกันก็คือเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ผมมีความเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ต่อให้เรารู้สิ่งเดียวกัน แต่การได้เห็นอีกมุมมองในการทำงานของอีกคน มีการแลกเปลี่ยนการทำงาน เทคนิค แท็กติก ความระแวดระวัยในการทำงาน ผมอาจจะเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้ จึงเป็นที่มาของการเชิญคุณชินโยชิดะมาร่วมแลกเปลี่ยนการทำงาน ในวงเล็บนะครับ บอกว่ามาทำงานนี่คือการสเกลโดยเฉพาะนะครับ เป็นระยะเวลา สอง เดือน ตั้งแต่การเตรียมตัวไปจนถึงช่วงการแข่งขัน วี เอ็น แอล การได้ผู้เชี่ยวชาญในสาขาเดียวกันมาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ในเงื่อนไขเวลาที่ค่อนข้างนาน เป็นโอกาสที่หาได้ยาก สมาคมจึงให้การสนับสนุนค่าใช้จ่าย และถือโอกาสนี้ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ทีม ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยทุกรุ่นอายุในเรื่องของสถิติไปด้วย ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทีมเรายังต้องเปิดรับความรู้ในเรื่องสถิติอีกมาก ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงมาสอน เรื่องการเชิญไปร่วมแลกเปลี่ยนความรู้มุมมองการทำงานนั้นในสากลเป็นเรื่องปกติ อย่างเช่นปี สองพันสิบห้า ผมไปช่วยเรื่อง video challenge หมายถึงว่าโค้ชแชมป์นะฮะไปช่วยเรื่อง video challenge ที่ชิงแชมป์ยุโรป แล้วก็ปีที่แล้วโค้ชแชมป์ก็ได้รับเชิญไปที่โปแลนด์ โค้ชด่วนก็เหมือนกันนะครับ โค้ชด่วนก็เคยถูกเชิญไปร่วมฝึกซ้อมถึงตุรกี และล่าสุดผมก็เชิญโค้ชจากญี่ปุ่นมาร่วมสังเกตการตอนฝึกซ้อมไทยแลนด์ลีก จริงๆตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นข่าวอะไรเลย อยากจะเชิญมาแลกเปลี่ยนฝึกอบรมเงียบๆเพียงเท่านั้นเอง ถือว่าผมเชิญมาเองรับผิดชอบเอง แต่ระยะเวลาที่ยาวนานแน่นอนว่าผมไม่สามารถออกไปเรียนรู้นอกแคมป์ได้ จึงให้ชินเข้ามาวนเวียนอยู่ในแคมป์ทีมชาติเพื่อความสะดวกในการทำงานครับ การเปิดรับองค์ความรู้ใหม่มุมมองใหม่ผมเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยของเราไม่มากก็น้อยครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมของเราในปีนี้ด้วยนะครับอ่านี่ก็เป็นข้อความจากโค้ชแชมป์นะครับ ซึ่งโค้ชแชมป์โพสต์ล่าสุดเมื่อกี้ตอนประมาณสามทุ่มนะฮะลุงโจก็กำลังทำคลิปตอนนี้ก็ล่วงเลยมาจนถึงสี่ทุ่มแล้วนะครับ พอดีเห็นข่าวนี้ลุงโจก็เลยเอ๊ะสงสัยต้องช่วยโค้ชแชมป์นะครับช่วยกระจายข่าวนะฮะพวกเรา เอฟ ซี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้รับรู้ว่าเรื่องความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับ แสดงว่าตั้งแต่ช่วงกุมภานะฮะที่โค้ชแชมป์เขาประกาศรับสมัครทีมสเกลนะครับ แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้นะฮะไม่มีใครมาสมัคร และที่สำคัญก็คือลูกน้องของโค้ชแชมป์นะอย่างที่โค้ชแชมป์เคยบอกเมื่อ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะว่าลูกน้องก็โกอินเตอร์ไปแบบก็เลยหาทีมงานอะไรต่างๆ แล้วก็อยากจะทำแบบเงียบๆเป็นส่วนตัวบังเอิญสโมสรคุโรเบะนะก็โพสต์ในเพจแล้วเวลาแปลออกมาแล้วมันเหมือนกับ เหมือนกับว่าจะมาเป็นสตาฟทีมชาติไทยอะไรประมาณนี้นะครับโค้ชแชมป์ก็เลยวันนี้ก็เลยไขความกระจ่างนะครับก็จึงเรียนมาเพื่อทราบกันโดยทั่วกันนะครับจะได้แบบไม่มีข่าวลือไปในทางที่ผิดๆอีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ให้กำลังใจสตาฟทีมงานทั้งหมดพร้อมทั้งนักกีฬาทุกคนด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องโจ Sports ด้วยการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ